สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันอีกสูตร ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ง่ายๆ ไวๆ จวดจ้า จนดูที่ ลาวพัฒนา วัน บลเนาะบลกันล่าง <laughs> ศุกร์ ศุกร์ที่หนึ่งทับหนึ่งหนึ่งทับหกเจ็ด เอาไปที่สาม แปดสามสองเนาะ ศูนย์ศูนย์สอง เราจะใช้ ใช้หมื่น บวกหน่วย หมื่นหน่วยร้อยสิบ หมื่นหน่วยร้อยสิบตัวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวมันขีดเกิน <laughs> ก็คือสาม บวกสอง เท่ากับห้าหกเจ็ด สาม บวกสองบวกศูนย์บวกสองอีก ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปด จับคู่กันก็คือห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปด เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เข้าไปที่เจ็ดเจ็ด เข้ามาที่เจ็ดเจ็ด เอาอีกสูตรลงลองดู ต่อมาเลขเดียวก็สี่หก สี่หกห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ด หกบวกเจ็ด หนึ่งสองหนึ่งสอง ก็คือหกบวกเจ็ด หกบวกเจ็ดเท่ากับสาม สี่ห้า หกบวกห้าบวกเจ็ดบวกเจ็ด สี่บวกห้าเป็น สี่บวกหกเป็นสิบได้ห้าหก เขียนคนเดียวเบิ่งคนเดียวเลยนี่ จับคู่ก็คือสามห้า สามหก สี่ห้า สี่หก ห้าห้า ห้าหก เรียกออกไปที่ สี่หกเป็นตัวหน้าเนาะ อันนี้เป็นตัวหลังอยู่พอมาตัวนี้เป็นตัวหน้ามัน เอาสองหางนี่แหละ ต่อมาเลขที่ออกก็คือหกสองหกหกสอง สี่ หกหนึ่งสี่ เลขออกไปที่ตัวนี้ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ที่บวก สองบวกสี่ สี่ห้าหก หกเจ็ดแปด สองบวกสี่บวกหนึ่งบวกสี่ เท่ากับสี่สองเป็นแปด แปดเก้าสิบได้หนึ่งสอง อันนี้เอาสองตัว <laughs> ถ้าสามตัวมันจะเยอะไป ถ้าสามตัวมันจะเป็นเก้าชุด จับคู่ก็คือหกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาเนาะ <laughs> กับคลิปนี้ตัวไหนจะมา เจ็ดหนึ่งวะ หกสอง วันศุกร์มันจะมีสี่เด้ แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่เนาะ แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่ แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่ หลักร้อยคือสอง อันนี้มันจะมาบนหรือจะมาเป็นล่าง ชุดนั้นจะเป็นล่าง ชุดนี้จะเป็นบน ถ้าเป็นบนนี้เราจะจับเอา สอง หกหนึ่ง สามหกหนึ่ง สองสามสี่เนาะ สี่หกหนึ่ง <laughs> เอาหกหนึ่งดิ ถ้าหกสองอีก โอ้ เยอะ เยอะมาก ถ้าเราใส่หลักร้อยอะ หนึ่งจะมาอีกไหม เปลี่ยนเป็นเอาสองเนาะ สามเจ็ดสอง สี่เจ็ดสอง แค่นี้เนาะ นี่มันเยอะไป เปลี่ยนเอาหกสองก็คือ สามหกสอง สี่หกสอง ถ้าจะเปลี่ยนเอา ถ้ามันจะมาสองท้ายดิ วันศุกร์ มันจะมีหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง <laughs> วันศุกร์หก วันศุกร์หก หก หกหนึ่ง เลขประจำวันมัน หกหนึ่ง ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ จะมาหกหนึ่งเจ็ดสอง ตัวนี้ชอบก็จัดไป ไม่ชอบก็ตัดออก เอาไป เอาไป ตัวนี้นะคะ นี่จะมาเจ็ดสอง นี่จะมาหกสี่อีก ไม่แน่นะเลขลาว ลาวพัฒนา <laughs> มันพัฒนากวมแต่เอาเลขไทยมาออกอีกแล้วเนาะ ตอนนั้นออกศูนย์ศูนย์ มาออกศูนย์ศูนย์ลาวอีก แล้ววันนี้มันจะไม่มาออกลาวออกไทยอีกเลย ดูเลข ดูเลขไทยก่อนเนาะ ถ้ามันออกตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แคปไว้ชม ตอนเย็นรู้ผล ไม่รู้ลาวหรือว่าจะไทยมาเนี่ย หกสองเจ็ดสองนะคะ หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ถ้าเปะถ้าใครไม่ชอบก็ตัดมันออกไปนะคะ ตัด ถ้าชอบก็เอานะคะ <laughs> แต่ แต่มือไวไหล ตัด ตัดออกซ้ำ ชอบก็แคปไว้ชม รอลุ้น ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ลาวพัฒนาวันศุกร์ วันศุกร์ดูคำเตือน คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า สุดท้ายขอให้ได้จับเงินหมื่นทุกคนนะวันนี้ โชคดีทุกท่าน สวัสดีจ้า